สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblackm Termgame ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และในช่วงนี้ก็พิเศษสุดๆเลยนะครับ ทางร้านได้ปรับราคาแพ็คใหญ่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาท สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblackm Termgame ได้เลย แต่ก็ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ เอาละสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาผู้เล่นทุกคนออกเดินทางเข้าไปในป่าตามล่าบอสโซลัน ใน dungeon ชนเผ่าชั่วร้ายระดับยากกันนะครับ ซึ่ง dungeon นี้เนี่ยผู้เล่นหลายๆคนก็เริ่มจะไปตามหา rare item กันบ้างแล้วนะ แต่ว่าถ้าใครไม่เคยเล่นใน dungeon นี้มาก่อนเนี่ยก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าบอสใหญ่ใน dungeon นี้มีถึงสองร่างกันเลยทีเดียวนะ และถ้าเราเนี่ยไม่รู้ mechanic ของบอส การที่จะเล่นให้ผ่านได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนผู้เล่นมือใหม่ทุกคนให้กลายเป็นมือโปรเลย หรือไม่อย่างน้อยเนี่ยเราเข้าไปก็ไม่เป็นภาระของเพื่อนร่วมทีมแน่นอนนะ เอาละว่าแล้วเนี่ยเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับสำหรับ dungeon ชนเผ่าชั่วร้ายจะเปิดให้เข้าเล่นเมื่อตัวละครของเรามีเลเวลถึง ยี่สิบสี่ นะครับ และใน dungeon ระดับยากนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง stage นะ แบ่งเป็น stage บอสสองพี่น้องปรัมปรา แล้วก็บอสใหญ่โซลันนะครับ และสำหรับใน dungeon นี้เนี่ยก็จะมี rare item ที่น่าสนใจหลายอย่างมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชุดชนเผ่าโซลัน หรือว่าจะเป็นอาวุธระดับสีฟ้าที่เป็นถังอิฐแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ รวมถึงนะครับ rune damage แล้วก็ rune armor เนี่ยก็มีให้เราฟาร์มใน dungeon นี้ด้วยนะครับ และสำหรับใน dungeon นี้นะครับผมก็แนะนำว่าเราควรจะมีอาวุธหลักที่ทำการตีบวกแล้วอย่างน้อยบวกเจ็ดขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้าน้อยกว่านี้เนี่ยเราจะเล่นลำบากมากๆเลยนะ แล้วก็จะกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะเข้าไปเป็นภาระของเพื่อนร่วมทีม ดังนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าลืมพัฒนาตัวละครของเราให้เก่งขึ้นเรื่อยๆกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ผู้ร่วมชะตากรรมครบแล้วนะ เดี๋ยวเราไปลุยกันที่ stage แรกกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเข้า dungeon มาแล้วเนี่ย เรานะครับก็จะเจอกับบอสสองพี่น้องปรัมปรา ซึ่งบอสใน stage นี้เนี่ยก็ค่อนข้างตีแรงเอาเรื่องเลยนะ ส่วน skill ต่างๆของบอสเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังระหว่างเล่นไปด้วยแล้วกันเนาะ สำหรับวิธีการเล่นนะครับผมผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ให้พยายามยืนอยู่ห่างๆกันหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาที่บอสใช้ skill ขว้างหอกลงมาจะได้แบ่งกันรับ damage เนาะส่วนการโจมตีบอสอันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะครับจะยิงบอสทางฝั่งเดียวกันก่อนก็ได้หรือว่าจะแยกกันยิงก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเงื่อนไขในการผ่านใน stage นี้เนี่ยเรานะครับจะต้องทำการฆ่าบอสทั้งสองตัวให้ตายภายใน turn เดียวกันเท่านั้นนะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วนะครับบอสตัวที่ตายเนี่ยจะถูกชุบชีวิตขึ้นมาพร้อมกับเลือดอีกครึ่งหลอดเนาะซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยเสียเวลาในการเล่นมากขึ้นนะครับผม นี่นะก็อย่างที่ผมบอกเราจะแยกกันยิงก็ได้หรือว่าจะยิงฝั่งเดียวกันก็ได้นะครับ นี่นะครับพอเข้าสู่ turn ที่สองเนี่ยบอสก็จะทำการเรียกลูกน้องออกมานะซึ่งผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยทำการฆ่าลูกน้องให้ตายก่อนเลยนะครับผมเห็นไหมครับว่าลูกน้องเนี่ยโจมตีเราแรงมากๆเลยนะเมื่อกี้นะครับลูกน้องขว้างหอกมาสามอันเนี่ย damage ประมาณพันกว่าๆเลยนะ ส่วนบอสอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะทำการเรียกเสาเวทมนต์ออกมาเนาะก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับให้เราเนี่ยมองข้ามผ่านไปได้เลยนะ ยิงบอสหรือว่ายิงลูกน้องบอสได้เลยเนาะถ้าเราไปยิงเสาเวทมนต์เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างเสียเวลานะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวฝั่งนี้เนี่ยผมจะยิงบอสก่อนแล้วกันนะ โอเค ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะหันไปยิงลูกน้องบอสที่อยู่ทางด้านขวามือเนาะ นี่นะครับผมถ้าสมมุติว่าลูกน้องบอสเนี่ยมันยืนอยู่ใกล้กับบอสนะครับถ้าเรากะระยะดีๆเนี่ยเราจะสามารถโจมตีได้ทั้งสองตัวเลยนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมโดนทั้งบอสใหญ่นะครับโดนทั้งลูกน้องเลยก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับ โอเคนะครับหลังจากลูกน้องของบอสเนี่ยตายไปหมดแล้วเนาะก็ให้เราทำการโจมตีบอสอย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจเสาเวทมนต์เลยนะ นี่นะครับเดี๋ยวผมต้องเดินแยกออกมาสักหน่อยนะเมื่อกี้บอสขว้างหอกออกมานะครับโดนทั้งสองตัวเลยนะครับผม สำหรับเสาเวทมนต์เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสองแบบนะครับแบบแรกเนี่ยจะเป็นเสาลดค่า stamina หรือว่าลดพลังงานของเราเนาะทำให้เราเนี่ยกด skill ได้น้อยลงนะครับส่วนเสาเวทมนต์อีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเสาล็อกมุมนะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถปรับองศาในการเล่นได้ โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยบอสก็ทำการเรียกเสาเวทมนต์อันใหม่ออกมาแล้วนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นเสาล็อกมุมนะครับผม ไม่ต้องไปสนใจนะให้เราทำการโจมตีบอสอย่างเดียวเลยโอ้ตอนนี้บอสทำการเรียกลูกน้องออกมาอีกแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะให้เราเนี่ยจัดการฆ่าลูกน้องบอสก่อนเลย ก็คือเราจะเล่นแบบ safe safe นะครับเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องด่วนนะครับผม เน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะต้องเสียเวลาเข้ามาเล่นใหม่อีกนะครับ และสำหรับวิธีการเล่นใน stage นี้เนี่ยมันก็จะวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือบอสจะทำการเรียกลูกน้อง เราก็ทำการฆ่าลูกน้องก่อน พอบอสเรียกเสาเวทมนต์ออกมาเนี่ยเราก็ปล่อยผ่านไปได้เลยเนาะยิงแต่บอสอย่างเดียว และเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ speed คลิปให้แล้วกันเนาะแล้วเราไปเจอตอนที่บอสใกล้จะตายแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยบอสก็เหลือพลังชีวิตไม่เยอะแล้วนะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยใน turn ต่อไปผมน่าจะทำการปิดบอสได้แล้วนะ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องทำการฆ่าบอสให้ตายทั้งสองตัวพร้อมกันภายใน turn เดียวนะครับผม โอเคนะครับ ใน turn นี้เนี่ยบอสก็ทำการเรียกลูกน้องออกมา แต่เราก็ไม่ต้องสนใจแล้วนะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถฆ่าบอสใหญ่ได้ทั้งสองตัวเลย โอเคนะครับ ตอนนี้บอสทางด้านซ้ายมือก็ตายไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปฆ่าบอสทางด้านขวามือกันต่อเนาะ เดี๋ยวขอหาองศาในการยิงก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับผมหลังจากบอสปรัมปราทั้งสองตัวเนี่ยตายพร้อมกัน มันก็จะไม่สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกแล้วเนาะ และนี่ก็เป็นวิธีการเล่นนะครับผม dungeon ชนเผ่าชั่วร้ายในระดับยากใน stage ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งดูแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่เลยนะ ขอแค่เราเข้าใจ mechanic ของบอสก็สามารถผ่านกันได้ง่าย ๆเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผู้ร่วมชะตากรรมของผมก็พร้อมจะไปลุยกันต่อใน stage ที่สองแล้วนะครับ และสำหรับใน stage นี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เอา skill ลด damage ไปด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราต้องเป็นคนชนบอสโซลันเนี่ย แต่ถ้าเราไม่มีสัตว์เลี้ยงมดฟ้าน้อย เราก็ยังใช้ skill ลด damage อันนี้เพื่อรับ skill ของบอสได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในทีมเนี่ยมีคนชนบอสอยู่แล้ว ก็ให้เอา skill ชำระล้างไปช่วยล้างเผาไหม้ให้กับเพื่อนในทีมได้ด้วยนะส่วน skill ที่เหลือเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นพวก skill เพิ่มเลือดแบบเดี่ยว แล้วก็ skill เพิ่มเลือดแบบทีมนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราเข้า dungeon มาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับบอสโซลันนะ ซึ่งบอสตัวนี้มี skill โจมตีที่รุนแรงมากๆเลยนะครับ แถมยังมี skill เผาไหม้อีกด้วย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังระหว่างการเล่นไปด้วยแล้วกันเนาะ นี่นะครับสำหรับในรอบนี้เนี่ยผมจะรับบทเป็นคนแทงบอสแล้วกันนะครับ turn แรกเนี่ยก็ให้เรากดจรวดแล้วก็กดฟื้นฟูพลังชีวิตแบบเป็นทีม จากนั้นเนี่ยให้เรานะครับทำการบินไปยังเนินที่อยู่ด้านหน้านะ ทำไมเราต้องบินมาอยู่ที่เนินด้านหน้า นั่นก็เพราะว่าเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะมีต้นถั่วนะครับขึ้นมาตรงเนินหิน แล้วก็จะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเรานั่นเองเนาะ ส่วนวิธีการเล่นในบอส stage ที่สองเนี่ยก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะ ให้เราเนี่ยทำการโจมตีบอสไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับพอถึง turn ของบอสเนี่ยบอสก็จะทำการขว้างแท่นศิลามาใส่เราเนาะถ้าสมมุติว่าเราอยู่ติดกันแบบเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็จะโดน damage สองคนเลยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการโจมตีบอสไปได้เลย อย่าลืมนะครับว่าบอสโซลันเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองร่างนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามบริหารจัดการเลือดของตัวละครเราด้วยนะครับผม ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะแย่ได้นะ โอ้เกือบเลยเหมือนกันนะครับ <laughs> ข้อเสียของปืนใหญ่เลยก็คือมุมมันค่อนข้างสูงเนาะ และมันทำให้เราเล่นยากนะครับ นี่นะ ถ้าเรากดฟื้นฟูพลังชีวิตได้ก็กดไปก่อนเนาะ พยายามทำเลือดให้เยอะๆเข้าไว้นะครับ โอเคนะครับ พอมาถึง turn นี้เนี่ยบอสก็จะทำการเรียกเสาเวทมนต์ออกมานะครับ ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปสนใจเสาเวทมนต์เลยนะ ให้เราเนี่ยโฟกัสไปที่บอสอย่างเดียวเลย กด skill โจมตีบอสเป็นหลักเลยนะครับ เสาเนี่ยก็ปล่อยให้มันพังลงไปเองเนาะ นี่นะครับ เพื่อนเราพังเสาอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับผม <laughs> อย่างว่าแหละนะครับ เราสุ่มมาเล่นกับเพื่อนๆเนี่ย เราก็ไม่รู้นะว่าแนวทางการเล่นของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เราก็ตั้งมุมสูงๆแล้วก็ทำการโจมตีบอสได้เลย โอเคนะครับ พอเข้าสู่ turn นี้เนี่ยบอสก็จะทำการเรียกลูกน้องออกมานะ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจลูกน้องบอสนะครับ ให้เราเนี่ยโจมตีไปที่บอสอย่างเดียว เพราะว่าถ้าบอสตายเนี่ยลูกน้องก็ตายด้วยนะครับ โอ้ แต่ดูท่าตอนนี้ก็น่าจะลำบากหน่อยนะ เพราะว่าตัวแทงของผมก็เลือดเหลือน้อยมากๆเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใน turn นี้เนี่ยผมจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตก่อนแล้วกันนะครับ เอาเรื่องเลยฮะ <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรา save ตัวเองก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่ เพราะเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปชนบอสอีกร่างหนึ่งด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ไม่ต้องไปสนใจลูกน้องนะ ทำการโจมตีบอสไปได้เลย โอเคนะครับ turn นี้เนี่ยเราก็น่าจะสามารถจัดการบอสได้แล้วนะครับ โอเค หลังจากที่บอสร่างแรกตายเนี่ยร่างที่สองนะครับ ที่เป็นร่างสีแดงก็จะออกมาทันทีเนาะ นี่เห็นไหมครับว่าต้นถั่วออกมาแล้วนะ ช่วยเราเนี่ยในการฟื้นฟูพลังชีวิต พอมาถึง turn นี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เรานะครับ กด skill ลด damage รอไว้ได้เลยนะครับผม เพราะว่าใน turn ต่อไปเนี่ยบอสจะทำการปล่อย skill ลูกไฟชุดใหญ่มาใส่เรานะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่กดโล่รอเอาไว้เนี่ย มีโอกาสที่ตัวละครของเราจะตายได้ในทันทีเลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มเลือดให้กับตัวหลักของเราก่อนนะ โอเค เราจะได้รับ damage ของบอสได้ง่ายขึ้นเนาะ ส่วนเพื่อนๆที่เหลือเนี่ยก็สามารถทำการโจมตีบอสได้เลยนะครับ โอ้ skill เผาไหม้ของบอสแรงมากเลยนะครับผมต้องระวังไว้ด้วยนะ นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยพอมาถึง turn ของบอสนะครับ เห็นไหมบอสจะทำการยิงลูกไฟออกมาชุดใหญ่เลยนะครับ ถ้าเราไม่กด skill ลด damage รอเอาไว้เนี่ยยังไงก็ตายแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นนะครับสำหรับการสุ่มทีมเข้ามาและในทีมเนี่ยไม่มีมดฟ้าน้อยที่จะกด skill โล่เนาะ ก็ให้เรานะครับเอา skill ลด damage มาใช้ในการรับ damage บอสได้นะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ให้เราเนี่ยทำการลุมโจมตีบอสได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครสามารถกดฟื้นฟูเลือดได้เนี่ยก็อย่าลืมกดด้วยนะครับผม อย่างที่ผมบอกแหละ skill เผาไหม้ของบอสเนี่ยแรงมากๆนะ ตอนนี้พลังชีวิตของบอสก็น่าจะเหลือประมาณสักเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนาะดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนใครที่มีสัตว์เลี้ยงต้นไม้นะครับผมก็อย่าลืมกดฟื้นฟูเลือดให้เพื่อนด้วยนะ จะได้ทำให้เพื่อนเนี่ยตายยากขึ้นเนาะโอเค ตอนนี้นะครับบอสก็เหลือพลังชีวิตประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บอสนะครับจะทำการวาร์ปเราไปยังจุดต่างๆของแผนที่เนาะซึ่งใครที่อยู่ใกล้ต้นถั่วเนี่ยก็ไม่ต้องไปไหนนะครับผมให้เราเนี่ยเกาะใกล้ๆต้นถั่วเอาไว้นะ เพื่อให้ต้นถั่วฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเรานั่นเอง สำหรับคนอื่นๆนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยให้กดโจมตีบอสไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรนะ แต่ถ้าเพิ่มเลือดได้ก็อย่าลืมด้วยนะครับผม โอเค ดูแล้วก็ไม่น่าจะเกินอีกสอง turn เราก็น่าจะปิดบอสได้แล้วนะครับ ใครมี skill ulti ก็กดใส่บอสไปได้เลยเนาะไม่ต้องเก็บเอาไว้นะครับผม ยิ่งถ้าเรายื้อบอสเอาไว้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราเล่นได้ยากขึ้นนะ เพราะเดี๋ยวถ้าเราโดน skill ลูกไฟชุดใหญ่ของบอสอีกรอบนึงเนี่ยยังไงก็ตายแน่นอนนะครับ โอเค จบ turn นี้ก็ เลือดบอสน่าจะเหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์แล้วนะ โอเค turn ต่อไปเราน่าจะจบบอสได้แล้วเนาะ นี่นะครับบอสก็จะทำการโจมตีชุดใหญ่นะครับผม แต่ว่าก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ลุมโจมตีบอสได้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเรายิงอีกคนนึงเนี่ยก็น่าจะปิดบอสได้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่น dungeon ชนเผ่าชั่วร้ายในระดับยาก stage ที่สองเนาะ ซึ่งถ้าเรารู้ mechanic บอสเนี่ยมันก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลหลังแผ่นป้ายกันดีกว่าเนาะว่าในรอบนี้เนี่ยผมจะได้รับ rare item อะไรบ้างหรือเปล่านะสำหรับของรางวัลใน dungeon นี้นะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะเปิดได้มุกอัพเครื่องประดับนะ แต่ว่ามันก็มี rare item อยู่ด้วย นี่นะครับผมแทบจะไม่ได้อะไรเลยอ่ะ <laughs> โอเคนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการเล่น dungeon ชนเผ่าชั่วร้ายในระดับยาก ซึ่งถ้าใครมาเล่นครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะยังงงกับ skill ของบอส แต่ผมมั่นใจเลยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้จนจบเนี่ยน่าจะมีความมั่นใจในการเล่น dungeon นี้ได้มากขึ้นแน่นอน อย่างน้อยเนี่ยเราก็รู้ mechanic ของบอสนะครับว่าเป็นยังไง และเราต้องทำอะไรบ้าง และเราเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเข้ามาแล้วเราจะเป็นภาระของเพื่อนร่วมทีมนะ อย่างว่าแหละเวลาที่เราเล่น dungeon เนี่ยเราสุ่มทีมเข้ามา ซึ่งเราก็ต้องเจอผู้เล่นหลากหลายรูปแบบนะครับ ดังนั้นแล้วการศึกษาข้อมูลก่อนเข้ามาเล่น น่าจะช่วยทำให้เล่น dungeon นี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม